โยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ Ad of the เช่นเคยนะครับอยู่กับ Garena Speed Drifter EP ที่ 9 แล้วคุณผู้ชมนะครับ EP นี้นะครับโหมด Tournament นะครับหรือว่าการแข่งระบบ Ranking คุณผู้ชมนะครับตอนนี้เขาจบซีซั่น1ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เข้าสู่ซีซั่น2อย่างเป็นทางการนะครับตอนนี้ก็ระยะเวลาการเก็บ rank นะครับของซีซั่น2เนี่ยอีก 48 วันก็คือประมาณเดือนครึ่งนิดๆนั่นเองคุณผู้ชมนะครับซึ่งตอนนี้ของรางวัลนะครับหลังจากที่ซีซั่น1นะปล่อยเจ้าภูตตัวนี้มานะครับซึ่งผมก็ได้มาแล้วเช่นกันเพราะว่าเล่นถึง Plat 1ขั้นต่ำนะครับจะได้มาเป็นของรางวัล limited ประจำซีซั่นนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าซีซั่น2เนี่ยก็มีของเช่นกันอาจจะพาไปดูนะครับกดที่อะไรเอ่ยตรงนี้นะครับจะบอกว่าเรียกดูได้เลยนะครับว่าของรางวัลประจำซีซั่นนี้นะครับมีอะไรบ้างและแฟชั่นสุด limited นะครับประจำซีซั่น2นะครับนั่นก็คือ S2 หรือว่าย่อมาจากซีซั่น2 Eye of the World นั่นเองคุณผู้ชมนะครับเป็นเอลฟ์ที่สร้างภาพโฮโลแกรมลูกโลกสุดเท่นะครับแล้วก็สวยงามมาตื่นตากับความมหัศจรรย์ของโลกกันเถอะนะครับซึ่งผมเนี่ยยังไม่ถึงไงนะครับขั้นต่ำเนี่ยคุณต้องขึ้นแพลตินัมนะครับจะได้ลูกโลกเนี่ย30 วันมาแต่ถ้าคุณอยากได้ถาวรเลยนะครับจะมีแบบ diamond นั่นเองครับซึ่งก็โอ้โหไต่กันตาเหลือกพอสมควรนะครับซึ่งผมเนี่ยก็ต้องไต่มากขึ้นนะอยากได้ถาวรเหมือนกันนะครับลองดูแล้วก็สามารถที่จะดูของรางวัลนะครับในส่วนของอย่างอื่นได้มันจะเป็นพวกโนวาขั้นเทพ Supreme นี่เลยนะครับที่ได้คูปอง S เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับแล้วอื่นอีกมากมายนะแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยนะครับแนะนำให้ไปไต่ rank นะครับเพื่อที่จะเอาของรางวัล limited กันดีกว่าซึ่งคุณผู้ชมนะครับสามารถที่จะกดนะครับเพื่อดูรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับการแข่งขันในซีซั่น2ได้นะครับที่บริเวณด้านขวาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตารางอันดับนะครับว่าตอนนี้ใครที่ 1 อยู่คุณผู้ชมโอ้โหดูดิเขาไปกันไกลมากนี่คือ Legendary เลยอ่ะโอ้โหยังโหดนะครับไหนมีอะไรอีกนะครับผมก็จะมีข้อมูลประจำฤดูกาลของเรานะครับการแข่งขันล่าสุดแล้วก็สนามแข่งประจำฤดูกาลด้วยนะครับว่ามีสนามอะไรนะครับที่มันจะสุ่มมาให้เล่นบ้างคุณผู้ชมนะครับไม่ว่าจะเป็นโหมด item หรือว่าโหมด Racing นะครับมันจะกำกับไว้เลยแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะเล่นโหมดของ Solo Racing เป็นหลักนะครับอ่ะหัวสักตาอะไรกันนะครับไปเลย let's go มาเลยครับมาอยู่ที่ด่าน AC เนี่ยอุ้ยนี่มันสายฟ้าดำหรือเปล่าโอ้ my god ไม่เป็นไรครับรถเราเกรด B ก็จริงนะครับหรือว่าซาก้านี่มันซาก้าใช่ไหมโอ้โหตายแล้วมีรถเกรด A ด้วยครับแต่ว่าเราเบิดยังครับเพราะเราแฟชั่นที่หนึ่งครับแล้วไปแล้ว ดาวระเบียดไปจังหวะนี้นะครับไปเลยครับผม drift มาแล้วเพื่อนๆมาตรงนี้ผมพยายามที่จะปาดแซงและตรงนี้มีคนนำไปแต่ว่าให้เขาไปกันครับแล้วทางลัดตรงนี้ผมไม่เคยจะพลาดครับแม่เอาแล้วใครกระแทกผมดีนะเอาราซอมาครับได้อยู่ครับก็มาดีครับก็มาดีครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับผมออกตัวนำไปตรงนี้แล้วมีโค้งข้างหน้าดิฟมา ได้อยู่พรุ่งนี้ได้อีก ตรงนี้ขออีกสักโค้งหนึ่งโอ้โหดูครับแม่เฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผามาครับก็มาดีครับผมออกนำไปครับจังหวะนี้ มีในตัด2อันสบายๆและตรงนี้ครับลอยไปลงมามีโค้งลัดข้างหน้าผมนี่ก็ไม่เคยที่จะพลาดครับแล้วในตัด 1-2 เข้าไปเล่น combo ครับ รอตรงนี้มาครับเลี้ยวยูเทิร์นหักกลับมาอีกทีบอกเลยว่าฉิวฉิวเพื่อนเพื่อนฉิวฉิวตามข้าพเจ้ามานะครับแม่แล้ว drift มาอ้าวติด <coughs> ดีนะนำอยู่ปฏิโทเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเปรียบได้เปรียบครับผมต้องรีบออกตัวทิ้งห่างไปก่อนเพราะเผื่อผมจะไปพลาดตรงไหนนะครับเอาละครับแล้วตรงนี้ตัดมาที่แลบที่2นะครับผมพยายามที่จะ drift โชว์เพื่อนอีกหนึ่งทีแล้วผมก็ติดในตัดนำไปก่อนครับ drift ผ่านไปตรงนี้บอกเลยว่าใน map ผมนี่ทิ้งห่าง มากๆครับแล้วตรงนี้ช่องเดิมโอ้โหตามรอยเดิมมาเป๊ะๆผมบอกเลยคุณผู้ชมราซอนี่คือรถ B แห่งยุคว่ะพูดจริงๆนะครับเฮ้ยชอบมากคือผมเนี่ยมีรถ B อัพเต็มอยู่4คันนะครับไม่ว่าจะเป็น Big Q นะครับหรือว่าเป็นคันนู้นคันนี้นะโหมีเยอะมากลองมาเยอะนะครับราซอนี่แบบโหถูกเข้ามือมากเลยอ่ะมันแบบ the best โอ้นี่ในตัดลืมเลยครับผมไม่ได้ใช้เลยครับโหนี่จะดองไม่กี่อันวะเนี่ยถึงเกมหน้าเลยว่าพี่ชายนะโอ้โหดูครับแล้วมาจังหวะนี้ landing ลงมาสวยงามครับแล้วปาดมาอุบะอุบะโอ้ในตัดเหลือโคตรๆนะครับ แม่ไปดีครับรออะไรครับแล้วผ่านตรงนี้มาแล้วนำจนเพื่อนๆหาไม่เจอครับโอ้โหเอาละเว้ยคุณผู้ชมเอ้ยแล้ว drift มาติดที่เดิมนะครับอันนี้ เรียกว่าต่อให้นะครับ <laughs> มัน drift ติดกันที่เดิมสองครั้ง มาเลยครับมาเลยครับตรงนี้โอ้ยเมาส์ผมคลิกไม่โดนนิดนึงนิดนึงอาจจะยังไม่ชินในคอมเท่าไหร่นี่ครับแล้วตรงนี้เส้นชัยอยู่ข้างหน้าก็ต้องรีบเข้าสิครับรออะไร ไงล่ะโอ้โหของเก่าทำไว้2นาที20วิ นะครับ แม่ถ้าไม่ไปเลี้ยวติดตรงนั้นที่เดิม2ครั้ง <laughs> มันก็คงจะดีนะโอ้ไงล่ะที่1เลยเฮ้ยแม่ นี่มันสิงสนามแข่งของจริงนะครับเพื่อนๆไม่คิดจะตามมาเลยเหรอเพื่อนๆอยู่ไหนกันอ้าวเพื่อนเพื่อนทำไมเพื่อนๆไม่มี <laughs> เย้ที่1ขาดลอยโอ้ งี้ต้องไป diamond แล้วเนี่ยปฏิโทได้มา6แต้มเลยครับแหม่ racing ที่1นะครับบวก4เขาใช้บวก1 dominator บวก1จัดไป fail กันไปแถบเลยครับ ผมว่า solo racing มันธรรมดาไปครับเรามาลองแข่งแบบ team battle กันดูคุณผู้ชมนะครับว่า team battle <laughs> มันจะ work เหมือน solo racing ไหมเนี่ย และแข่ง map พาเทนอนด้วยตายตายตาย map โรมันและกรีกไหนขอดูทีมทำไมผมไม่ได้อยู่ทีมคนนี้อ่ะโอ้โหผมอยู่สีฟ้าผมจะอยู่ทีม คุณผู้หญิงคนเมื่อกี้ได้ไหมครับ เนี่ยคนนี้เลยสู้ให้ถึงเส้นชัยฉันจะช่วยถึงคู่แข่งให้เอง คือ team battle เนี่ยคุณผู้ชมครับมันเป็นโหมดที่ต้องค่อนข้างอาศัยความสามัคคีกันเยอะพอสมควรนะโอ้คนนี้ผมก็อยากอยู่โอ้โหทำไม ผมไม่ได้อยู่กับ3คนนี้อ่ะไม่เป็นไรครับ3 2 1ครับแล้วจังหวะนี้ต้อง มาแล้วครับโอ้โหมาถึงก็บีกันแล้วโอ้ my god นี่มันอะไรกันแล้วของเอ้าแล้วของผมอยู่ไหนเอาละครับเอาละครับนี้ผมมีคนโดนอมไปหนึ่งคนครับขอพี่อมหน่อยเรียบร้อยครับแล้วผมทิ้งเปลือกกล้วยแล้วเหมือนจะมีคนล็อกตอร์ปิโดแต่บ้ามเรียบร้อยไม่เป็นไรครับผมยังได้อยู่ครับเมื่อกี้มี mini boost มาแม่รับเพื่อนนำไปครับ ตอนนี้ผมโดนสีแดงนำไปแต่ผมมีแก้แมวไฟช็อตอยู่ครับแต่ผม drift มาจังหวะนี้ได้อยู่ครับผมอยู่อันดับหนึ่งของเพื่อนๆครับแล้วมีคนอยู่ข้างหน้าหนึ่งคนแล้วมีตอร์ปิโดมาตะวัน บ่เป็นยางว่าเป็นยางอะไรครับอะไรครับตรงนี้ล็อกเอ้านึกว่าจะล็อกหลบมันไม่แล้วผมโดนอมผมโดนอะไรเยอะแยะวะเนี่ยคุณผู้ชมครับยิงตอร์ปิโดไปครับแล้วตรัมเข้าไปที่2โดนหรือเปล่านี่ครับเรียบร้อยแล้วเหมือนจะมีคนอมเอาไม่ใช่มีคนอมเพื่อนผมโดนอมครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมมีในตัดแล้วผมก็กดในตัดแล้วตรงนี้เหาะเหินไปอย่างสวยๆแล้วแซงที่เอาประตูมันติดมาตแล้วเลิกปิโดมาที่โอ้ แล้วปลาหมึก เอาละครับเอาละครับตอนนี้ผมส่งอันนี้ให้เพื่อนก่อนเพราะเพื่อนอยู่หน้าสุดเพื่อนโดนแมวนะครับแล้วมีคนแย่งผมหรือเปล่านี่ไงยิงระยะเผาขนครับแล้วจังหวะนี้ผมดิฟมาอย่างสวยๆแล้วขึ้นมาตรงนี้ได้อยู่ครับแล้วผมกดนะครับไปเพื่อนที่จะหวังขึ้นทางลัดแล้วโอ้โหไปได้ครับไปได้ครับมาแล้วครับมาแล้วครับ <coughs> มาคุณผู้ชมครับแล้วมีตอร์ปิโดมาไปมีโล่ให้กรวยโล่อยู่ไหนครับเฮ้ยมีโอ้โหมีเพื่อนมีนางฟ้าสองอันเพื่อนนางฟ้าเพื่อนนางฟ้า ที่หนึ่งก็เอาเลยครับผมยิงแมวไปก่อนครับแล้วยิงที่หนึ่งซ้ำไปทีหนึ่งก็มาดิครับยิงไปครับแล้วเอ้า โอ้ยเพื่อนนำอยู่ที่หนึ่งอ่ะผมนำนี่หว่าดีครับสวยพี่สวยเอาแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่หนึ่งผมไม่รู้ผมโดนอมผมโดนอมช่วยด้วยแล้วมีโล่โล่เพิ่งมาโล่เพิ่งมาแล้วมาที่นี่มันไปแล้วเอาแล้วผมที่สี่แล้ว My God เมื่อกี้หน้าเส้นชัยยังที่หนึ่งอยู่เลยแล้วโดนอมทีเดียวเพื่อนแกไม่มีโล่ไม่มีนางฟ้ากันเลยเหรอ โอ้โหแก๊งสาวๆก็ที่หนึ่งหมดเลยเนี่ย เสียใจอ่ะ -2เลย จบแบบนี้ไม่ได้ แล้วคือได้ด่านเดิมเลยไง <laughs> ทำไมไม่ได้ด่านเดิมวะเนี่ยโอ้โหด่านนี้มันยากนะเว้ยไม่เป็นไรครับเราเอาคะแนนแฟชั่นเข้ากลุ่มครับวันนี้ต้องชนะปิดคลิปให้ได้ไม่ชนะไม่ปิดคลิปเว้ยจะอัดไปเรื่อยๆปรากฏว่าชั่วโมงหนึ่งอ๋อเฮ้ยคนนี้เขามีปีกอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เลยครับแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงครับแล้วศึกนี้ ยังชิงความเร็วกด speed ไปครับแล้วเหมือนผมจะนำหน้าไปนิดนึงครับแล้วผมได้แก้แมวสายฟ้ามาตั้งแต่เริ่มเกมครับสวยพี่สวยเอามาทำไมวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยเอาแล้วมันเพิ่งอาจตัดหน้าผม ก็มาดีครับอุ้ยเลยอ้าวไม่เป็นไรครับ ผมขับรถเล่น ไม่ <laughs> เป็นไรครับเกมนี้เน้นความสามัคคีคุณผู้ชมครับ เอาเลยครับแล้วผู้ดูผมไงล่ะพัดตกไปแล้วมันไม่ได้มีผมพัดคนเดียวครับมันมีคนพัดอีกครับ ได้อยู่ครับแล้วผมอมผมช่วยอมให้ผมช่วยอมให้นี่ครับโดนอมไป1 EA ครับเอาเลยครับแล้วดิฟมาตรงนี้ ผมเอาไม้สายฟ้าเคลียร์ทิ้งจังหวะที่ผมโดนผ่าผมกด แล้วผมก็โอมอีกทีนึงครับอันนี้มีรถระเบิดหลังผมแล้วมีคนยิงตอร์ปิโดมาใส่ผมแล้วยังไงดีครับโอ้โหมันแซงขวาไปกี่คันวะนะ3คันหรือเปล่ามาเลยครับซืนนาเดะหรือเปล่าคนนั้นก็มาดีครับนะผมตัดมาตรงนี้ครับแล้วแอบมาเอาชนเสาเฉย มีคนพุ่งไปข้างหน้าผมแต่ผมบ่ยั่นครับผมลงข้างล่างก็ได้ครับ แล้วดิฟมาตรงนี้บอกเลยว่าเร็วไม่แพ้กันแล้วขึ้นที่1ไปแล้วส่งเมฆท้องฟ้ามันครึ้มออกไปหาสักหนึ่งทีครับมีคนนำผมไปมีคนนำผมไปเพื่อนๆเอ้าแล้วผมเอ้ยเพื่อนสวยมากโอ้โหยิงดูดไว้ได้สวยงามครับแล้วหักมาจังหวะนี้ครับอุ้ยโอ้โหมิโอเพิ่งได้โลแต่กดไม่ทันไม่กอดอันนี้เพื่อนตามไปอยู่ครับผมเอาอันนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกันครับมีคนพยายามจะขึ้นทางลัดครับแต่ว่าตกรูไปอย่างน่าเสียดายนั่นเพื่อนเหรอปะวะเมื่อกี้เป็นเพื่อนเรานี่หว่าเฮ้ยใครดูดผมใครดูดผม อย่าเอาเหรอครับแซงเหรอครับแซงเหรอครับก็ต้องเอาตอร์ปิโดไปกิน1ดอกเอาเลยครับผมขึ้นโอ้โหโล่2อันบอกเลยอย่างนี้ที่1เนาะเนาะอย่าเอาแมวมายุ่งแล้วกันเพราะว่าโล่มันกันแมวบ่ได้นะครับใช้เล่นไปก่อน1อันครับจังหวะนี้ส่งให้เพื่อนครับเพื่อนฝากยิงหน่อยครับเพื่อนเพื่อนฝากยิงหน่อยแล้วเอา item มาให้ เอาละครับแล้วผมลงมาข้างล่างเพื่อความปลอดภัยครับแล้วตรงนี้กลางไปแล้ว ไง มันก็แค่นี้ ปะโถต้องให้เอาจริงไงล่ะโอ้โหแล้วผมเข้าเส้นชัยอยู่คนเดียว <laughs> ไปไหนกันหมดวะ หรือว่าตอร์ปิโดที่ผมส่งให้เมื่อกี้มันทำพิษไงที่1แล้วจ้าเรียบร้อยโอ้ฝีมือขนาดนี้ต้องไปไดมอนด์แล้ว นอกจากแฟชั่นที่1แล้วนะครับยังเข้าที่1ด้วย ง้อ แม่ขิงสุดๆเรียบร้อยครับเว้นบวก4แน่ สุดยอดไปเลย เอาละครับนั่นก็คือความสนุกนะครับทั้ง2โหมดเลยในการเล่นแบบ ranking นะครับหรือว่าแบบ tournament นะครับของซีซั่น2ตอนนี้นะครับที่มีชื่อธีมว่า Travel the World คุณผู้ชมนะครับก็จะได้เป็นภูตโลกโฮโลแกรมอันนี้เลยนะซึ่งเขาบอกว่ามันฉายภาพได้นะครับสวยงามมากก็เดี๋ยวยังไงจะรีบไต่แล้วก็รีบแลกมาให้ดูคุณผู้ชมนะครับว่ามันน่ารักขนาดไหนก็ไม่อยากให้พลาดกันกับภูตตัวนี้เพราะว่ามันบ่งบอกได้เลยเนี่ยว่าคุณเนี่ยนะครับเป็นสิงห์สนามแข่งตัวจริงแห่งเกม Garena Speed Drifter เลยคุณผู้ชมนะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับคลิปนี้ยังไงอย่าลืมนะกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปดีๆใหม่ๆนะครับจากเกม Garena Speed Drifter ได้ใหม่ในคลิปหน้านะแต่วันนี้ขอตัวลาไปเก็บแรงก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้า